ไก่ผัดตะไคร้ค่ะทุกคน เป็นกระทะเลย
กลายเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดแล้วนะคะทุกคน ไก่ผัดตะไคร้ค่ะ วันนี้แนนจะใส่ตีนไก่ที่ตุ๋นแล้วนุ่มๆลงไปด้วยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำไก่ผัดตะไคร้อีกแล้วนะ สดพริกแห้งตะไคร้กระเทียมหอมค่ะ หอมแดงผักที่เราจะใส่นะคะ
วันนี้แนนได้อกไก่ครึ่งซีกค่ะแล้วก็แล้วก็ปีกอีกห้าค่ะ
เนื้อไก่ค่ะตุ๋นไว้นุ่มแล้วนะคะ
แนนจะสับเป็นสามชิ้นนะคะ ส่วนปีกนำเครื่องแกงทุกอย่างไปโขลกรวมกันค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาผัดให้หอมนะคะ ตามด้วยไก่หรือว่าเนื้อตามชอบค่ะ เอาลงไปผัดให้ไก่สลดแล้วก็เข้ากันดีกับเครื่องแกงค่ะ ปรุงรสด้วยแนนใส่ซุปคนอร์ค่ะหนึ่งก้อน เกลือลงไปชูรสน้ำตาลนิดหน่อย ซอสภูเขาทอง จะใส่เป็นน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้เลยค่ะ เติมใบมะกรูดลงไปตามด้วยน้ำล้างครกแล้วก็น้ำอีกนิดหน่อยค่ะ ตุ๋นไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ปิดฝาไว้ เช็คดูถ้าไก่นิ่มได้ที่รสชาติได้แล้วก็เติมใบโหระพาลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้คือจะหอมหอมหอมมากๆเลยค่ะ ถ้ามีใบโหระพาเยอะกว่านี้แนนก็อยากใส่เยอะกว่านี้นะคะทุกคนชอบมากมันละมุนค่ะ ชอบความเผ็ดเบอร์ไหนก็ใส่พริกตามชอบเลยนะคะ แนนจะใส่พริกแห้งแล้วก็พริกสดค่ะ ใส่สองพริกเลย ตีนไก่เหนียวนุ่มลงตัวมากเลยค่ะกับเครื่องแกงใบโหระพา